สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ พี่ๆค่ะวันนี้อยู่กับช่องมงคลพระเครื่องทั่วไทยนะคะ ช่องมงคลพระเครื่องทั่วไทยนะคะ พี่ๆค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 16 นะคะ EP ที่ 16 รายการละ 300 บาทเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆค่ะ มีค่าจัดส่ง 50 บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่ๆค่ะ 3 องค์น้องจัดส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆค่ะ3องค์น้องจัดส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมเลยนะคะพี่ๆค่ะมงคลพระเครื่องทั่วไทยโทรหรือว่าไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ 0824535781 นะคะพี่ๆค่ะโทรไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจแอดไลน์น้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆค่ะมาเริ่มกันที่รายการที่ 1 กันเลยนะคะพี่ๆรายการที่ 1 เป็นพระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่ๆค่ะพระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะคะ รายการที่ 1 นะคะพี่ๆรายการที่ 1 นะ เดี๋ยวน้องแกะออกให้ดูนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ 1 นะคะพี่ๆค่ะพระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่ๆข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ 1 นะคะมาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะมาแบบนี้เลยนะ มาต่อกันที่รายการที่ 2 นะคะพี่ๆรายการที่ 2รายการที่ 2 นะคะพี่ๆขาเป็นพระปิดตาปลดหนี้นะคะ หลวงปู่ฮกนะคะพี่ๆขาเนื้อลายเสือนะ พระปิดตานะคะ หลวงปู่ฮกนะ รายการที่ 2 นะคะ มาพร้อมกรอบเรียบมาพร้อมกรอบเลี่ยมกันน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆขารายการที่ 2 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 3 นะคะพี่ๆขารายการที่ 3 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆขาพิมพ์เตารีดนะคะพี่ๆหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ รายการที่ 3 นะ มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาสวยๆเลยนะ รายการที่ 3 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 4 นะคะพี่ๆขาเป็นหลวงพ่อปานขี่ครุฑนะคะพี่ๆขาหลวงพ่อปานขี่ครุฑนะคะ รายการที่ 4 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 5 นะคะพี่ขาเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ มาพร้อมกรอบสวยงามเลยนะคะพี่ๆรายการที่ 5 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 6 นะคะพี่ๆค่ะรายการที่ 6 เป็นเหรียญ หลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงปู่ทิมนะ รายการที่ 6 นะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะสวยๆเลยนะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะพี่ๆค่ะ ปี 17 นะคะพี่ๆค่ะปี 17 นะ ต่อกันที่รายการที่ 7 นะคะพี่ๆค่ะรายการที่ 7 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 7 นะ ต่อกันที่รายการที่ 8 นะคะพี่ๆค่ะรายการที่ 8 เป็นหลวงพ่อไปนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 8 เป็นหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ๆขาเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะ รายการที่ 8 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 9 นะคะพี่ๆขารายการที่ 9 เป็น หลวงพ่อคูณนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะพี่ๆรายการที่ 9 นะ ต่อกันที่รายการที่ 10 นะคะพี่ขาเป็น เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ รายการที่ 10 นะคะพี่ๆขารายการที่ 10 นะ รายการละ 300 บาทเหมือนเดิมนะคะพี่ๆขามีค่าจัดส่ง 50 บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆขา3องค์น้องจัดส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆขา3องค์น้องจัดส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆถ้าพี่ๆสนใจแอดไลน์น้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆขา มาต่อกันที่รายการที่ 11 นะคะพี่ๆขารายการที่ 11 เป็น เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่ๆเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆขารายการที่ 11 นะคะ มาต่อกันที่รายการที่ 12 นะคะพี่ๆขารายการที่ 12 เป็น จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ๆขาจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รายการที่ 12 นะคะพี่ๆขารายการที่ 12 นะ มาพร้อมกรอบกันน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆขาสวยๆเลยนะ รายการที่12นะคะ ต่อกันที่รายการที่13นะคะเป็นสมเด็จ หลวงพ่อพรหมนะคะพี่ๆขาสมเด็จหลวงพ่อพรหมนะ สมเด็จหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่ๆขาสมเด็จหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาข้างหลังแบบนี้เลยนะ รายการที่13นะคะ ต่อกันที่รายการที่14นะคะพี่ๆขา รายการที่14เป็นหลวงพ่อเปิ่นนะคะ หลวงพ่อเปิ่นนะคะพี่ๆขารายการที่14นะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา รายการที่14นะคะ ต่อกันที่รายการที่15นะคะพี่ๆขารายการที่15เป็น พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆขาพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะ รายการที่15นะคะ ต่อกันที่รายการที่16นะคะพี่ๆขา รายการที่16เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆขา พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ รายการที่16นะคะ รายการที่16นะ ต่อกันที่รายการที่17นะคะพี่ๆขา รายการที่17นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆขา พระสมเด็จพิมพ์พระสมเด็จปกโพนะคะพี่ๆค่ะพระสมเด็จปกโพนะ รายการที่17นะคะ สมเด็จปกโพนะคะพี่ๆสวยๆเลยนะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะ รายการที่17นะ ต่อกันที่รายการที่18นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่18นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมงานฉลุนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ๆงานฉลุนะ รายการที่18นะคะ ต่อกันที่รายการที่19นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆค่ะพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะมาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะพี่ๆพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะรายการที่19นะคะ ต่อกันที่รายการที่20นะคะพี่ๆค่ะ เป็นหลวงปู่หมุนนะคะพี่ๆค่ะหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะพี่ๆมาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจแอดไลน์เนาะขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะ รายการที่20นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาหลวงปู่หมุนนะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาสวยๆเลยนะ รายการที่ 20 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 21 นะคะพี่ขา รายการที่ 21 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆขาพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จปกโพหลวงพ่อรวยนะคะพี่ๆขาพระสมเด็จปกโพหลวงพ่อรวยนะ รายการที่ 21 นะคะ มาพร้อมกรอบเลยนะคะ พี่ขาสวยๆเลยนะ รายการที่ 21 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 22 นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะพี่ขาหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ พิมพ์เตารีดนะคะพี่สวยๆเลยนะพี่ๆขา งานสวยๆเลยนะ รายการที่ 22 นะคะ มาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆต่อกันที่รายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 23 เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะ รายการที่ 23 นะคะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่ 23 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 24 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆคะเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่ 24 นะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ รายการที่ 24 นะ ต่อกันที่รายการที่ 25 รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะพี่ๆคะรายการที่ 25 นะคะ เป็นพระรอดหลวงพ่อแพรนะคะพี่ขาพระรอดหลวงพ่อแพรนะ รายการที่ 25 นะคะพี่ขา รายการที่ 25 นะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา รายการที่ 25 นะคะ วันนี้มีทั้งหมด 25 รายการนะคะพี่ๆขารายการละ 300 บาทเหมือนเดิมนะ มีค่าจัดส่ง 50 บาท มีบริการเก็บเงินปลายทาง 3 องค์น้องจัดส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจโทรด่วนเบอร์นี้ได้เลยนะคะ เบอร์ 0824535781 นะคะ โทรด่วนหาน้องได้เลยนะ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 16 แล้วนะคะพี่ๆ วันนี้สวัสดีค่ะ